มารอรถเมล์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ รถเมล์กำลังมา ทีนี้น่ะ มันมืดแล้ว ทีนี้อะที่จอดรอรถเมล์อะมันมีไฟให้เรากดนะ อันนี้คือไฟส่งสัญญาณว่ามีคนอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะมีตัวอย่างนะ รถเมล์กำลังมาคุณผู้ชมค่ะ สาวตุ้มวันนี้ก็จะนั่งรถเมล์แล้วก็ไปนั่งรถไฟนะคะ รถเมล์กำลังมา Oui, il est là, il arrive. Voilà. รถเมล์กำลังมานะคะ สาวตุ้มก็จะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน แต่ว่าต้องไปต่อรถไฟด้วยก่อนนะ มาแล้วสาวตุ้มก็จะกดไฟรอ เพราะเดี๋ยวขับผ่านสาวตุ้มไม่ได้ กดแล้ว จอดนะ ไม่จอดจะกินตับ มาฮอดหัวลำโพง ด้วยอาการเปียกนิดหน่อย ท่ารถไฟบาด ระหว่างที่ท่านั่นก็สิกินข้าวแลงเด้ กินข้าวแลง